นี้ได้ร่มแล้วครับวุฒแล้วเดี๋ยวเราไปสนามกันไม่ทันอีกแล้วนะวันนี้นะโอเคไม่ทันอีกแล้วแต่ฝนตกครับวันนี้ ดีนะมีร่มใหม่เลยเหรอ
ซื้อใหม่ดิ
โอ้สายก็สายคล้องใหม่โธ่ตายแล้วร่มก็ร่มใหม่ มาแล้ว ฝนตกครับเดินได้เรื่อยๆวันดีจ้า นี่ภาพบรรยากาศ นี่เจครับและเป็นอายุอายุเกิน สวัสดีครับวันนี้ผมก็จอดที่เดิมครับวันนี้เลยจอดวัดเขียนเลยมีที่จอดพอดี โอเคครับเดี๋ยวรอวุฒิมารับครับโหฝนตกครับตอนนี้ฝนตก อ่า <laughs> เดี๋ยวใส่แมส ใส่แมสรอเลย ใส่แมสก่อน ผมใส่ต้องใส่หมวกครับหมวกไม่พอใส่ต้องเอาร่มมาอีก โอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่สนามครับ ในวันที่ฝนตกและกำลังจะไปดู บี จี เจอทีมเกาหลีวันนี้มากับ
ยังไม่เกี่ยวกับรถแน่ดิ
มากับ มากับเสือวุฒิครับโอเคเอาร่มมารับอ๋อวันนี้มีร่มโอเคไปกันได้ร่มแล้วครับวุฒิแล้วเดี๋ยวเราไปสนามกันไม่ทันอีกแล้วนะวันนี้นะโอเคไม่ทันอีกแล้วแต่ฝนตกครับวันนี้ ดีนะมีร่ม อันนี้เราเอาขโมยร่มพระมาครับโอเคเดี๋ยวไปสนามกันโอ้โหพอพูดถึงพระนี่ตกหนักเลย <laughs> บางกอกกล๊าส ในวันที่ฝนตกปะเข้าสนาม เราก็ มีร่ม เราเลยไม่กลัว เป็นไงครับ เตะแล้วเพิ่งมา วด เราเดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาขึ้นสะพานครับเพื่อไปอัฒจันทร์สามชั้น นี่ครับฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวไปเอาติ๊กเกอร์ครับเดี๋ยวไม่ได้เข้า นี่ หมวกพร้อม เอาติ๊กเกอร์
ครับ
อ่ะ
โอเคเข้าได้เลยครับผม
ไปวุฒิปะเรียบร้อย เจ๊สวัสดีครับ น่าโดดงานอีกแล้วเนี่ยไม่ค่อยขึ้นเลย เจ๊ เด้อ กระหม่อมบาง <laughs> อย่าอย่าให้รู้นะว่าขึ้นครึ่งหลังอ่ะ <laughs> โอเค นี่ครับนี่คือบรรยากาศ ในวันที่ผมพำเหรอ มาไม่ทันอีกแล้วครับส่วนมากจะมาไม่ทัน นาทีที่สิบเก้ายังศูนย์ศูนย์อยู่ว่าไอ้วุฒ ฮะยังไม่มีใครยิงได้โอเคแล้วเราเข้าสนามกันมาหกโมงไม่เคยทันเลยผม ถ้าทุ่มหนึ่งไม่ต้องห่วงเลย ใช่ <laughs> อร่อยเลย ดูได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
มาบัตรครับเหมือนเดิม ได้แล้ว
เที่ยวไหนมา
ไปเดี๋ยว สวัสดีครับ <laughs> มันมีเสื้อกันฝนขายปะ ว้าว น้องมีเสื้อกันฝนขายปะ ว้าว นี่ ถอยอีกหนึ่งตัว เข้าแล้ว ในวันที่ผมฟัง ว้าวฝนตก นี่ครับ
อ๋อไม่มีเลยอ่ะคนตก
นี่ครับขึ้นมาตอนนาทีที่สามสิบกว่าครับ
ผมเคยซื้อใส่แม่ง
อ่าของเราก็จะเป็นเสื้อสีขาวนะครับ อันนี้ก็อะไรเนี่ย จินอนจินันเหรอดากอนเหรอ
เอ่อชื่ออะไรจูนัน
จีนอน
จูนัน
จูนัน ดากอน
จูนันดากอน
โอเคครับอันนี้ก็ในวันที่มาเชียร์ในวันที่ฝนตก นี่คือภาพบรรยากาศครับ กองเชียร์เรา เป็นไงครับสีสันนะครับวันนี้เพราะต้องกางร่มวันที่ผมฝนพรำเหรอ
ใช่
ใช่ป่ะไอ้ป๊อป
ฝนพรำในวันที่ฝน
ในวันที่ผมทำในวันที่ผมทำ
ฝนพรำ
วันวันที่ฝนพรำ
ไม่รู้ว่าฝนจะตก
ใช่แต่คือว่าเราต้องติดเราให้ติดตกเรา
อุ้ยเกือบไปแล้ว ผลตุเนสโยนด้วยเฮีย เฮ้ยสวย
ทดเวลาการแข่งขันหนึ่ง นาที
ทดหนึ่งนาทีครับ นี่คือภาพบรรยากาศ แทน ใบเหลือง <laughs> ใบเหลืองครับ เตียโก้ครับเบอร์เจ็ดครับ
โรนลโดอ่ะยิงถึงโรนลโด
ไม่ยิงก็ส่ง
Yellow card for player number thirty-eight, Lee Kyu Hyung.
อุ้ย หมดเวลาการแข่งขันครับ เล่นแบบนี้อะไร
ลองไว้ใช่ไหม
เหรอบีจีต่อนะรู้เปล่าเออครับพักครึ่งคนก็เตะเยอะหน่อย นี่ก็
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
ช่องนี้ก็ซื้อของกินนะครับ นี่ก็แฟนบอลเรา อ้าวสวัสดีครับพี่เคน สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำไมทำไมซื้อถุงก๊อบแก๊ปมาใส่อ่ะ
ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจโทษทีได้กอดเธออย่าเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยห้
อ๋ออันนี้อันนี้ของแถมเหรอ หาตอง โอ
น้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลยได้มีคนเข้าไปกอดเธอ
อร่อยเลยนะกินอะไรเจสวัสดีครับ โอ้โห นี่แปลว่าไม่ได้กินอะไรมาแน่เลยใช่ไหมครับ
ทำได้เติมความคิดถึงลงลอยไป
ฮะโหยหรือหิวโอ้ยมีน้ำอ้อยด้วยครับ
พัดไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ
มีถามให้เดี๋ยวทำไม
ผมผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอ
ทำไมคุณชอบใส่แมสสีชมพู
ฉันฝันละเมอบนมีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้หายคิดถึงเลย
ฮะพี่เห็นเราใส่แมสสีชมพูทุกรอบเลยฮะโดม ฮะ อ๋อ ใช่ว่า ใส่ตามอะไรคนไหนหรือเปล่า
ไม่มีหรอก
แหละยายรู้นะ
จะกอดให้หายคิดถึงเล
ชอบหาเรื่องให้
ไม่ใส่เสื้อมาวะโอ้โห
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจึงกลัวว่าเธอจะไม่สบาย
นี่แปลว่ามีกี่ตัว ซักไม่ทัน เรียบร้อย เฮ้สองแก้วเลยเหรอคนเดียว
ร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจโทษที่ได้กอดเธออย่าเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตากเธอ
ครับเกมเริ่มแล้วครับ ครึ่งหลัง ยังเสมอกันอยู่ศูนย์ประตูต่อศูนย์
ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยยังมีคนเข้าไปกอดเธอ
เชี่ยลุงพลยิงโคตรสวยเลย
อย่าใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มี
ลุงพลยิงโคตรสวยเลยลุงพลยิงโคตรสวยเลย ถ้าไม่ปัดนะ
ในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากเก็บเวลาเอาไว้ในตอนที่ถึงคิดถึงฉันคิดถึงเธอ
พลยิงได้ว่ะ แม่งได้มั่นใจ โอ้ยเฮียไม่น่าชมเลย
เวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอ
แฮนแฮน แฮน
ก็จะคือหวานใจตลอดแต่นี้พ้นความคิดต้องไปนะเธอ
มาแล้ว เข้าแล้วเว้ย ปฐมพงศ์ บรรยากาศครับ
Goal for บี จี ปทุมยูไนเต็ด by player number eighteen, ปฐมพลเจริญรัตนาภิรมย์
บีจีนำหนึ่งศูนย์ครับจากปฐมพงศ์ครับโอเค ครับ
เอาแล้วมันแน่
นำแล้วครับ
ทีนี้มันต้องเอาว่า
อุ้ยยังไงเราก็โอเคพี่โอ้เขาไม่ใช่ เค เค วัน
ใช่
เค ทู
แต่ตัวไม่รู้แค่ไหนแล้วขอชนะไว้ก่อน
อ่าโอเคครับ ไอ้เหี้ยนึกว่ามากับฝรั่งตอนแรก <laughs> มากับเอ็ม ฮะใหม่เลยเหรอ
ซื้อใหม่ดิ
โอ้สายก็สายคล้องใหม่โธ่ตายแล้วล่มก็ล่มใหม่
ลมใหม่ด้วย
เออ ไอ้นี่เล่นดีนะเว้ยเอฟลุงพลน่ะเอ็มลุงพลเล่นดี
ลุงพลเล่นดี
บีจีปทุมยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นเลขสิบธีรศิลป์แดงดา ลงไปเล่นแทนหมายเลขเก้าสิบเก้าอิกซอนฟอนเดียม
อ๋อสองเสาเหรอ
โอ้ยนึกว่าจะยิง โอ้ยไอ้เหี้ยว้าว ไอ้นี่ก็ว้าวนะปฐมใครนะปฐมพงษ์วะ ชื่ออะไรครับ
ฮะ ชื่อลูกครับ
อ่าอันนี้เชียร์มานานยังเว้ย
โอ้
ตั้งแต่ปีแรกเลยวะ
ปี หกแปดเก้าปีแล้วมั้งเนี่ยประมาณนี้ฮะ
อ๋อครับ ฮะ ฮะยินดีที่รู้จักนะครับฝากด้วยนะพี่
ครับ
ว่าว่าผลจะไปเท่าไหร่ครับอันเนี้ย
สองศูนย์
สองศูนย์บอๆนะโอโอเครอดูชมครับลุงพลมาแล้วครับลุงพลยิง ไอ้ อยากให้ลุงพลยิงเข้าที่เสิร์ฟตัวสำรองครับกำลังวอร์มอยู่ ใช่ลีกทูได้เอฟเอครับเมื่อเห็นเขาบอก
แล้วมาเจอกันยังไงไม่เข้าใจ
ได้เอฟเอครับนะที่โน่นเขาให้บอลถ้วยมาได้ อุ้ยแกล้งครับ เตียโก้ สกัดไป จุดโทษ
แต่ไม่เข้าไม่เข้าในกันเลยดูยืนทำอะไรกัน
ยิ้มครับได้ลูกส่งคอร์สเข้าไปเตียโก้โอ้โห ลูกสองมาแล้วครับลูกสองมาแล้วครับ
บีจีปทุมยูไนเต็ด by Player number sixteen จักรพันธ์ไพรสุวรรณ
สองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ สองศูนย์พี่สองศูนย์สองศูนย์แล้ว โชเน่คุณไม่กลัวตกฝนเลยเป็นฝนเลย อันนี้เพื่อนคุณเหรอ วะ ฮะ What is your name? Peter Peter Pan โอ้ อันนี้โทนี่พาพาเพื่อนมาด้วย อันนี้เมืองเดียวกันมาโทนี่ชิตตี้อ่ะชิตตี้อ่ะ
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
หาโคราช
ฮอลแลนด์ฮอลแลนด์
โอเคเชียร์เชียร์เชียร์อะไรครับเชียร์เชียร์ เชียร์อังกฤษอ่ะ อันนี้อันนี้ฟอเรสอันนี้
อ่า พี เอส วี ไอนโฮเวน
บีจีปทุมยูไนเต็ดขอเปลี่ยนตัวผู้เล่นหมายเลข
ไฮโอเฟนอ้าวฮอลแลนด์เหรอ
สี่สิบแปด
อ้าวฮอลแลนด์โอเคครับ
กนกพลบุษบาโค
สวัสดีครับนี่ร่มลีโอครับ ฝนตกครับเดินได้เรื่อยๆสวัสดีจ้า นี่ภาพบรรยากาศ นี่เจครับและเป็นอายุอายุเกิน นี่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโทษโทษ บี ทู อาร์ ครับ เสียงคำลั่น สวัสดีครับพี่ พ่อสวัสดี ไม่ได้โทรเลย ผมไต่ไปผมก็ไอ้ห่าไม่ใช่มันมันเว็บมันไม่ขึ้นนะ
โอเคไม่ใช่
ทีนี้เอ็งลงแล้วนี่เอ็งมัน ฮะ
เจ้ามาเปล่าเจ้า
อะไรนะ
เจ้ามาเปล่า
เอามาอยู่ในรถ แต่รถผมจอดวัดเขียน <laughs> โอเค
เจนรบสองเผาดี ลงไปเล่นแทนหมายเลขสิบแปดปฐมพลเจริญรัตนพิรม
เยี่ยม อันนี้สารัชอยู่เย็นครับ เยี่ยมน้องน้องเยี่ยมมากเลย thank you
การแข่งขัน สี่ นาที
สี่นาทีครับทดเวลาการแข่งขัน อุ้ยไม่ผ่านอุ้ย ยิงแล้วยิง โอ้โห เสียวเลยโอ้สุดยอดเว้ยโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอด อุ้ย อุ้ยไม่ขึ้น หมดเวลาการแข่งขันครับ นี่คือบรรยากาศแฟนบอลเรานะครับ ชื่นมื่นครับในวันที่ผมผลเปาะคำ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอแล้วเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใจเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอโอบกอดเธอทางใจ
จบการแข่งขัน ชุนนัมดรากอนส์ศูนย์ บีจีปทุมยูไนเต็ด
โบกมือ
คุยกันผ่านไหมก็ไม่สนใจโทรที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงตรงที่ตักเธอไม่อยากจะเป็นอย่างนี้เลยอยากมีคนคอยไปกอดเธอฉันได้เติมความคิดถึงล่องลอยไป
ขอบคุณแฟนบอล ส่วนนักเตะก็สุเนส สุเนสสุเนส อ่าเนื่องใน เป็นบอล เอ ซีแอลนะครับ สากล เขาเลยไม่ให้ร้องเพลงขอบคุณ ได้ป่ะ ไม่ได้ไม่ได้นี่ไปละนักเตะเดินเข้าอุโมงค์แล้ว
พาไปหาเธอนะคนที่อยู่แสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเหน็บหนาวหัวใจ
อ่าลุงพลวันนี้หล่อนี่เล่นดีครับ
ผมผ้าเป็นสิบพื้นก็ยังไม่อุ่นหนาวหัวใจเนิ่นนานรอวันที่ฉันจะเจอเธอฉันฝันและเมื่อบ่มีเธอนอนข้างกายตอนนี้กอดหมอนข้างและจินตนาเป็นหวานใจถ้าถึงวันนั้นเมื่อใดจะกอดให้หายคิดถึง
อ่ะกลับละ สวัสดี